สวัสดีครับไปนะครับเพชรจะมารีวิวตัวสาหร่ายทะเลอบกรอบเป็นแบบแผ่นกันนะ ก็สามารถทำมาใส่แบบว่าเป็นกุ้งดอง หอยดอง เป็นแซลมอนดองก็ได้นะโอ้โหน้ำลายไหล <laughs> โอ้โหมาลองชิมกันดีกว่าครับว่าตัวแผ่นของเขาเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ วันนี้ไม่มีแซลมอนดองมาชิมคู่นะ แต่ว่าจะมาลองรีวิวให้ดูกันนะโอ้เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ นี่เขาบอกว่าสาหร่ายเนี่ยนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสาหร่าย 100%เลยนะครับ ไม่ได้แบบผสมอะไรนะ นี่ โอ้ กรอบอร่อยมาก ห่อกับข้าวเนี่ยน่าจะแบบฟินสุดๆเลยครับ เมื่อกี้หล่นในห่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาดูแบบมีน้อยไม่น้อยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ลองม้วนๆดูนะ นี่เขาม้วนได้นะครับ นี่ไม่ขาดนะ นี่ก็มาห่อเป็นโรลเป็นอะไรเนี่ย ก็น่ากินมากเลยนะครับสำหรับพิกัดนะครับ เดี๋ยวจะปักเอามาให้นะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ